สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดเอ่อ Mystery Box ให้ดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรข้างใน ก็จริงๆผมก็เปิดไปแล้วแหละสามกล่อง พอดีว่าไฟล์มีปัญหานิดหน่อย ก็เลยต้องอัดใหม่ครับ พอดีว่าผมจะเปิดหกกล่องก็เลยกลายเป็นต้องเปิดเก้ากล่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อน Mystery Box มันคืออะไรนะครับ Mystery Box ก็คือกล่องสุ่ม skin นะครับ มีโอกาสที่จะได้เอ่อทั้ง skin Legendary และ skin เอ่อ Ultimate นะครับ แล้วก็ skin ที่เอ่อเป็น rare ครับ เปิดขายเฉพาะช่วงเวลา อย่าง Ghost Annie เอ่อ ที พี เอ เอส เค ที ที หนึ่ง เอ่อ แล้วก็ skin อื่นๆนะครับ ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์หลักของเอ่อ League of Legends Thailand นะครับ ก็เอ่อ Mystery Box นี่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะครับ นี่ครับ ก็จะสุ่ม skin ที่เราไม่มีนะครับ แต่เราต้องมีแชมเปี้ยนตัวนั้นก่อนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าเมื่อวานอ่ะผมเปิดแล้วมันได้อะไร คือผมเปิด เอ่อ ครั้งแรกนี่ผมได้ ได้วิกลูลูนะครับ นะครับ ก็สามร้อย อาร์ พี ก็ถือว่าคุ้มครับ ก็แล้วแต่คนคิดนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าได้ เอ่อ skin ที่ราคา สามร้อย อาร์ พี เนี่ย มันก็ถือว่าคุ้มแหละ เหมือนเราซื้อ skin อ่า สามร้อย อาร์ พี แหละ แต่มันลดราคาครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เราเลือก skin ไม่ได้ ถ้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี ก็ถือว่าเจ๊ากันไป ก็เหมือนกับซื้อ skin ราคาเต็มอะ แต่เลือก skin ไม่ได้ ก็ skin ที่สองนะครับ ผมได้ เอ่อ ไม่รู้เรียกอะไร แลมโบ้ทิตาน่า นะครับ เอ่อ อ่านว่าอะไรเนี่ย กู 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 กูเรล่าทิตาน่า ก็สามร้อย อาร์ พี นะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ skin นี้ เพราะว่าผมมี เอ่อ Rocketeer ทิตาน่าละ สวยกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สามร้อย อาร์ พี ก็ถือว่าเท่าทุน อ่า อีกอันหนึ่งนี่ผมได้ดีหน่อย ผมได้ เอ่อ ได้คอกเมานะครับ คอกเมา เอ่อ skin นี้ครับ อ่า ไลออน ไลออนแดนคอกเมานะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบห้า อาร์ พี นะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ได้เกิน สามร้อย ก็คุ้มแล้วล่ะ ผมก็ไม่ได้หวังจะได้ Legendary แต่ได้ก็ดีนะ เท่าที่ผม เอ่อ แลกมาเนี่ย ผมได้ Legendary อยู่อันนึง ได้เนี่ยครับ Inferno Nasus แลกมานานแล้วนะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนกล่องเนี่ย มันซื้อเองไม่ได้ มันต้องแลกกับเพื่อนครับ หรือว่าจะส่งให้ฟรีๆก็แล้วแต่แหละ แต่ผมแลกกับเพื่อน ก็ได้ Inferno Nasus ผมเคยส่งให้เพื่อนได้ เอ่อ อ่า Twisted Fate ที่เป็นเอ่อ Legendary นะครับ อ่าจำไม่ได้ชื่ออะไร อ่านะครับ ผมส่งให้เพื่อนผมเคยเคยได้อันนี้ ผมเป็นคนส่งนะผมไม่ใช่เป็นคนได้ ก็ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ก็เป็น Legendary ก็ ของผมเนี่ยเอ่อ Legendary ผมมีอยู่สองอัน เอฟโนนาซัตกับเอ่อเรดบารอนคอกเอ่อคอกกี้ อ่าส่วน Ultimate นะผมมีหมดละผมไม่ได้หวังว่ากล่องนี้มันจะได้ Ultimate เพราะว่ามันมีอยู่แล้วแหละ ผมก็จะเปิดเปิดให้ดูเฉยๆครับก็ จะเปิดอีกหกกล่องนะครับรวมเป็นเก้ากล่อง พอดีว่าไฟล์มันมีปัญหาอู้เซ็งมากเลยตอนนี้กำลังทะเลาะกับโปรแกรมอยู่ครับ กดอัดไม่ค่อยได้นะครับ ก็ ก็เพื่อนๆก็ถ้าถ้าอยากลองเสี่ยงอยากเอ่ออยากลองดูว่าได้อะไรถ้าได้ Legendary ก็ดีนะครับก็ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสามกล่องนะครับ ก็เปิดเลยแล้วกันกล่องแรกนะครับ จะเป็นอะไรนะ โวตแอด ราคาเท่าไหร่วะ อ้าวพิมพ์ผิด เอ่อไม่คุ้มครับหนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี ไม่เป็นไรครับ เปิดกล่องที่สองนะครับ อ้าว ฮันไซล่า มันเท่าไหร่วะ ก็ดีครับ skin นี้ก็สวย วู้สี่ร้อยสิบห้า อาร์ พี ครับ ใช้ได้ ก็ถือว่าคุ้มแต่ผมชอบเอ่อ Wi-Fi ไซล่ามากกว่านะ มัน มันต้นไม้มันสวยดีแต่มันเด่นไปหน่อย อันนี้ก็สีมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ ก็ใช้ได้ ถือว่าคุ้มครับ ก็ดูว่ากล่องสุดท้ายจะได้อะไร โมเทนลัมมัดไม่ได้เล่นนะครับลัมมัด ดูครับกี่ อาร์ พี น่าจะสามร้อยนะ สามร้อยครับ ก็เท่าทุน ถือว่ารอบนี้ก็ไม่ได้กำไรอะไรมากครับเพราะว่าได้ skin หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี มา ก็วันหนึ่งจะเปิดได้สามกล่องนะครับเนี่ยผมเปิดเปิดแล้วไม่น่าจะได้ละนะ ไม่ได้นะครับหนึ่งวันเปิดได้สามกล่องครับต้องรออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาต่อกันใน part สองครับผมจะเปิดให้ดูอีกสามกล่อง อาร์ พี ก็ใกล้หมดแล้วครับ ก็สามกล่องก็สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี เดี๋ยวเปิดก็จะเหลืออยู่พันพันกับแปด อาร์ พี ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้อมูลไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับก็ สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ผมอธิบายไม่ครบ ก็โฆษณาให้เขานะครับแต่ไม่ได้ตังค์อีกแล้วนะครับ ก็ถ้า ทาง League of Legends Thailand จะมีอะไรแถมให้ผมบ้างก็ยังดีนะครับแถมให้สักกล่องหนึ่งก็ยังดี <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับแต่ถ้าแถมมาก็เอาครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันดูนะครับ ผมว่าคุ้มแหละ ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนเขาอาจจะเลอรอ skin ลดราคา แล้วค่อยซื้อเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ได้เลือกนะแต่มันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แหละ skin ที่จะลดราคาหรือจะลองสุ่มดูก็ได้เพราะมีโอกาสได้ skin ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคา ราคาที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะจะไม่ได้นะครับไม่ไม่รวมไม่รวมลดราคานะ พวก skin เนี่ยครับ มีไม่กี่อันนะครับที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี พวกนี้แหละ จะจะไม่ได้นะครับจะ มีโอกาสตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี ขึ้นไป รวมถึง skin ที่เป็น rare rare บางชนิดนะครับฮาโลวีนนี่รู้สึกจะไม่ได้นะฮาโลวีนกับ คริสต์มาส skin คริสต์มาสก็ไม่ได้ แต่จะมีอันนึงครับเป็นรีกิฟอามูมูแต่เคยแจกไปละแต่เป็น skin คริสต์มาสนะครับ League of Legends Thailand เคยแจกช่วงแรกๆนะครับ แจกให้กับทุก ไอ ดี แล้วก็เอ่อ ยู เอฟ โอ คอกิ ก็ก็แจกไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่บางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นครับไม่มีขายสงสัยเป็น rare ไม่มีขายนะครับ อ่า skin skin นี้ครับ ก็ยังไงก็ก็มาลองเปิดดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็ ขอขอจบ part part หนึ่งเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา อัด part สองแล้วเปิดอีกสามกล่องให้ดูกันนะครับว่าว่าจะได้อะไรจะได้ Legendary ไหม ผมเปิดมาก็ <laughs> นะได้ Legendary อยู่ทีเดียว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ